โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวมา recap กันเนาะ
ใช
สำหรับอี
่
พี ที่ สี่สิบสอง นะคะ ก็เริ่มต้นคลิปก่อนเลย อ่ะ เดี๋ยวเกริ่นตั้งแต่ซูซี่โผล่มา
ซูเซอร์ซูเซอร์
<laughs> เธอทำฉันแบบลั่นเลยอ่ะ ซูเซอร์นะ
ซูซี่ เออซูเซอร์ซูเซอร์
อ่ะโอเค ไปเปลี่ยนชื่อให้เขาอีกแล้ว หลานเจ้ยก็แบบเคยมีมาละ
<chuckles>
เป็นซูซี่มาอีกนะ
เออ
อ่ะ ซูเซอร์โผล่มาใช่ไหมใน
ใช
อี พี ที่แล้ว
่
ตัวละครลับของเราที่เต็งบอกว่า
อืมที่หายไปนานมาก
หายไปนานแล้วอยู่ๆก็มามีแบบบทบาท
อืม
ไม่รู้ว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรไหม
มีอยู่แล้วแหละเขาไม่เอามาเฉยๆหรอก
อ่า อ่า
เพราะมันหายไปแล้วไงจะเอากลับมาทำไมถ้ามันไม่มีอ่ะเออ
อ่า ก็คือเหมือนกับว่ามาโผล่ที่หน้าตำหนักของจินกวงเหยา แล้วก็ทุกคนก็อยู่ตรง่นั้นหมด
ใช
แล้วก็เข้าไปในห้อง ปรากฏว่าไม่เจอ ไม่เจอหัว
สงสัยว่าอาจมันมันมีเหตุผลอะไรที่จินกวางเหยาเดินมาจากด้านหลังอีกด้านหนึ่ง
อ่าเนาะ ที่จริงต้องอยู่ในห้องนอนตัวเองเนาะ
ใช่มันต้องอยู่ในห้องไงแล้วทีนี้
อาจจะเอาไปซ่อนเหรอ หรืออะไรยังไง
หรือว่ามันมีประตูมิติที่เปิดออกไปที่หนึ่งเอาหัวออกไปด้วยเอาไปเก็บ
อืม
ใช่ถ้า
เพราะว่าเขาเก่งระดับนี้เขาก็ต้องมีอะไรที่แบบพลิกแพลงได้อะเนาะ
ใช่ ถ้าทำเปิดได้ไปอีกห้องหนึ่งแล้วมันจะเปิดอีกไม่ได้ได้ไง
ใช่เนาะอืม
อืมมันต้องอาจจะทำได้แล้วมันก็
เพราะว่านางก็รู้ตัวแล้วตอนที่กะตอนที่ตุ๊กตุ๊กตาตัวขนมผิงอะชักดาบออกอะนางน่าจะรู้ตัวแล้วว่าเอ้ยเว่ยอิงแน่นอนมันมีแค่คนเดียว
ใช่ อืม ใช่เพราะ เนาะเพราะดาบมันผนึกจริงๆอ่ะ
ใช่มันผนึกตัวเองจริงๆเพราะว่าหลานจันทดสอบแล้วดึงไม่ได้เลยไม่มีใคร
ลองดึงดูแล้วอืมพระเอกก็เลยรู้เลยว่าเออเรื่องจริงเนาะที่ที่จินกวางเหยาพูดว่าดาบมันผนึก
โอ้มันเรื่องจริง ใช่
แสดงว่าเออมันรู้จักอันนั้นจริงๆว่าจินกวางเหยาก็คือใครดึงได้
อืม ใช่ใช่แล้วก็ตอนที่เหมือนกับตอนที่อ่าจินกวางเหยาโยงอ่ะที่โยงเข้าไปว่าหรือว่าจะเป็นเพราะว่ามีคนทำแบบ
อืม
อาชีพเอ้ยทำอะไรนะอาคมสละชีพอะไรนะเออดูมี
ใช่ ทำให้ตรวจไม่ได้
ใช่ดูมีความรู้เนาะเหมือนรู้อะไรเยอะมาก
ไม่เขาว่าดีๆไม่ดีอ่ะอาจจะวางแผนให้ อะไรนะชื่ออะไรนะ
คนไหน ซูเซอร์
ชื่ออะไรวะ ไม่เขาเรียกว่าอะไรวะ คนที่เอาพระเอกใส่ร่างน่ะชื่ออะไรนะ
โมเสียนอี
เออมู่เซียนอีอะ ไม่ใช่จัดฉากให้มู่เซียนอีทำอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
ทำไมเขาถึงรู้ ถึงเคล็ดลับวิชาเลยว่าต้องใช้วิชานี้อะไรอย่างนี้นะ
อืมอืม อืม
ทั้งที่มันไม่น่ารู้ไง
ก็เป็นไปได้เพราะว่าเขาเป็นคนค่อนข้างรอบรู้หลายๆอย่าง
อืม ใช่หรือว่าเป็นคน
อ่า
มันมีเหตุผลหรือเปล่าที่ทำไมต้องปลุกเว่ยอิงมาวะ
อืมทำไมต้องปลุกอ่ะทำไมจินถ้าถ้าเต็งคิดว่าจินกวางเหยาเป็นคนวางแผนให้โม่เสียนอีสละชีพใช่ไหมเราเอาปลุกปลุกเว่ยอิงขึ้นมาเพื่ออะไรอ่ะลองคิดดิเพื่ออะไร
อืม
เพื่อมาเปิดโปงตัวเองอย่างนี้เหรอ
ไม่อาจจะ ก็เขายังทำตาพยัคฆ์ไม่สมบูรณ์อาจจะ
อ๋ออยากให้มาช่วยอย่างนี้เหรอ
อาจจะใช่ก็ได้ไม่แน่ใจนะ
อ๋อ
อันนี้คิดไปอีกอีกแนวหนึ่งแล้ว
หรือว่าไปเชื่อมกับเซียหยางเหรอที่ว่าเซียหยางเขียนตามหาเว่ยอิงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่นะ
อ่าไม่เชื่อมเนาะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าโอเคอ่าเดาไปหนึ่งนะเดาไปหนึ่ง
ใช่ มู่สวนอีเอ้ยไม่ใช่ <chuckles> มู่เสียนอีก็
เสียนอี
เนาะเราก็ยังแบบเป็น เป็นปริศนาอีกก็คือ มันมีเรื่องกันมาก่อนนะกับจินกวางเหยาเนาะแล้วก็
อืม
เออ ก็จะแก้แค้นเหรอ แล้วทำไมต้องแก้แค้นจริงวะถูกไล่เหรอ
อ๋อหมายถึงโม่เซียนอีใช่ไหม่โม่เซียนอีนะถูกอ่าคือเขาถูกไล่แหละเพราะว่าเขาไปยุ่งเกี่ยวกับฮูหยินแล้วก็ดันไปรู้ความลับของจินกวางเหยาอันนี้เท่าที่เขาทราบนะแล้วก็เลยเป็นเหตุผลที่อันเนี้ยก็เลยเนรเทศออกจากตระกูลจีนโดน
ใช ถูกไล่ ใช่ อืม นั่นแหละ อืม ก็เลย
ก็เลยมาอยู่ที่ตำหนักอะไรสักอย่างตรงนั้นอ่ะ
อืมก็เลยแค้นหลายก็เลยแบบใช้วิชานี้ใส่ตัวเองเพื่อให้ฆ่าจินกวางเหยาให้หน่อยเว่ยอิงอ่ะเพราะมีแผลอยู่
ใช่ ใช่ อันนี้คือที่ที่เราเข้าใจในเรื่องเรื่องที่เราเรายังไม่ได้เดาไปเยอะนะก็คือเหมือนกับว่าแผลที่อยู่ในนั้นอ่ะมันก็คือแผลสุดท้ายแล้วนั่นก็คือจินกวางเหยาตามที่พี่เว่ยบอกนั่นแหละ
ใช่ใช่ อืม แผลสุดท้าย จินกวางเหยาใช่ใช่ ที่เขาแค้น
ใช่เขาแค้นมาก
อืม
เพราะว่าแผลที่ผ่านไปอ่ะที่หายไปแล้วก็คือในก็คือพี่น้องตระกูลโม่ที่เป็นเป็นเป็นกษัตริย์เอ้ยเป็นประมุขกับอะไรนะกับแฟนอ่ะกับเมียประมุขอ่ะเอออันนั้นคือคนที่ใช่คนที่แบบทำร้ายโม่เซียนอีมาตลอดไงอืม
อ่า อืมนั่นก็จัดการไปแล้ว ใช่
อ่ะทีนี้เข้ามาในเรื่องนี้ก่อนละกันพี่ยินไปไกลแล้วนะคะ
อืมเออ เออ
<laughs> แล้วก็พอเอ่อพอเขาเข้าไปหาหัวไม่เจอใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะก็มีการเหมือนกับโอเคแบบว่าตั้งข้อสงสัยว่าเว่ยอิงกลับมาทำร้ายคนอื่นหรือเปล่าแล้วก็ไปปั่นน้องจินหลิง
ใช
หลังจากนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่เขาออกมาเหมือนจะหนีแล้วก็โดนทหารล้อมไว้ซึ่งซีนเนี้ยเป็นซีนที่บิวแบบประทับใจมากๆกับตัวเว่ยอิงกับหลานจ้าน
่ อืม เนาะ
ใช่คือมันมันแบบ flashback ไปที่เมื่อสิบหกปีที่แล้วตอนที่หลานจ้านไม่เคียงคือไม่ตัดสินใจ
ใช่ พยายามห้าม
ใช่พยายามห้ามแล้วก็เออพยายามห้ามไม่ไม่ได้ยืนอยู่เคียงข้างไม่ได้ต่อสู้ไปด้วยกันอืมแต่คือห้ามแต่เขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้มาขัดขวางนะแต่ก่อนอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่แค่
ก็เหมือนตอนที่ไปช่วยตระกูล
แค่พยายามพยายามพูดเฉยๆว่าเฮ้ยเอ้ยยิงหยุดอะไรนี่แหละ
ใช่เหมือนตอนที่ไปช่วยช่วยตระกูลเวิร์นที่ขี่ม้าตอนนั้นอ่ะคือเขาไปห้ามก็จริงแต่ว่าเขาก็ใช่แล้วเขาก็ตัดสินเขาก็เคารพการตัดสินใจของเว่ยอิงคือไม่โอเคงั้นก็ถอยให้
อืม อ่า เขาห้ามด้วยคำพูด อืม ใช่ อ่า
ที่ว่าถือโล่มาที่ซินสวยๆเออ
อืมที่ไปช่วยเวินเวินฉิงมาเออ
เวิร์นนิงเวินชิงแล้วก็พวกตระกูลนั่นแหละตระกูลเวิร์นที่เห่ลือคนแก่เด็กอ่ะทีนี้ก็กลายเป็นว่ามัน
ใช
flashback ไปแล้วก็พอมาปัจจุบันอ่ะเขาก็เลยไม่อยากให้เกิดเหมือนที่พี่ยิมพูดว่าไม่อยากให้รู้สึกว่า
ประวัติซ้ำรอยแบบเดิมแล้ว
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยใช่เขาก็จะได้ไม่ต้องมาเสียใจ
อืม เนาะสิบหกปีที่เสียใจเขาอาจจะแบบว่าเฮ้ย รอบนี้ไม่ได้แล้วเพราะมันอาจจะไม่มีให้มัน
ใช่ มันอาจจะไม่มีรอบหน้าแล้วไง
อืมให้มารีรันแบบนี้อีกเนาะให้มาตัด่สินใจแบบนี้อีกก็คือ
ใช ใช่
สุดท้ายแล้ว
สู้สุดตัวด้วยกันใช่แล้วแต่ใครจะมองว่าถึงเราจะแบบข่าวสารมาตลอดแล้วแต่ใครจะไป่ว่าเราว่าเราอยู่ข้างแบบปรมาจารย์อีหลิงก็ไม่เป็นไรเราไม่แคร์ใครแล้ว
สู้ดีกว่า อืม ใช เนาะแต่ว่าอิงก็คนดีจะจัดอีกแล้วก็คือพยายามเออ
ไม่เป็นไรเออเธอเอ้ยไม่เป็นไรบอกเขาไปว่าโดนข้าหลอกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
พยายามไม่ให้เพื่อนมายุ่งเกี่ยวเนาะเดี๋ยวจะเดือดร้อน
ใช่ตั้งแต่ตอนผลักแล้วเนาะผลักออกไปอย่างเงี้ย่เออซีนนั้นอ่ะ
ใช แต่หลานจ้างก็ไม่ยอม
ใช่ไม่ยอมว่าพูดมาก
เออ
<laughs> อย่าพูดมากสู้เลย
<laughs> เริ่มดุเหมือนนอนตอนนั้นละเริ่มดุละ
เอออย่าพูดมากแล้วก็มาอุ้ยตรงจุดนั้นน่ะที่น้องจินหลิงแทงอ่ะน้องสับสนเนาะน้องดูสับสน
เออ เนาะ ใช่ใช่น้องดูไม่ได้แบบสะใจอะไรนะดูเหมือนกับเศร้าๆด้วยบางทีแบบงงกับตัวเองว่าจะ เฮ้ยทำอะไรลงไปเนาะมือน้องซานแบบ
ใช่ คือสิ่งที่ได้ยินมากับสิ่งที่ตาเห็นมันไม่เหมือนกันไงคือสิ่งที่ได้ยินเรื่องเว่ยอิงมาตอนที่ตัวเองยังไม่เกิดอ่ะมีแต่เรื่องไม่ดีแล้วก็โดนปั่นมาตลอดว่าคนนี้ฆ่าพ่อฆ่าแม่
ใช่ มีแต่เรื่องไม่ดี ใช่แต่อยู่เมืองอี้เนาะ
เออ แต่พอมาเจอจริงๆสิ่งที่ตัวเองตาเห็นคือคนเนี้ยเว่ยอิงเนี้ยช-ช่วยเหลือคนอื่นดีจัง
อืม ใช
ช่วย่เหลือเรานะ เคยผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกันในเมืองอี้ตั้งหลายวันตั้งหลายพัก
ใช่
ใช่ น้องก็เลยอาจจะสับสน
อืมว่าจะ
ตอน ตอนที่วิ่งมาแทงอาจจะเป็นเสียงของจีนกวางเหยาพูดอยู่ในหูว่านี่ไงเขาฆ่านู่นนี่นั่นก็เลยวิ่งมาแทงไงใช่ไหม
เออ
เออ แล้วก็พอ
ก็งงมันแปลกๆตั้งเมียตั้งแต่เมียจินกวงเหยาแล้วทำไมแทงตัวเองโดนควบคุมอะไรหรือเปล่า
ใช่ น่าจะน่าจะฟีลนั้นแหละเพราะว่าเขายืนนิ่งอืมยืนนิ่งมาสักพักหนึ่ง
ก็แบบ เนาะยืนนิ่งแล้วแบบเหมือนเหมือนเหมือนไม่มีสติไม่มีอะไรอยู่ดี่
ใช
ปุ๊บก็แทงเลยอ่ะ
อืม แทงตัวเองเลย เพราะว่าอยู่ๆไปเดิน เดินเอามีดออกมาทำไม <laughs> หมายถึงจีกวงเหยาอะ ไปเดินเอามีดออกมาทำไม
จัดฉากไง
เหมือนจัดฉากให้แบบ
จัดฉากให้แทง
ใช่ นั่นแหละ ก็ ก็สงสัยว่า เออ อาจจะเป็นคนที่สะกดให้
อืม
สะกดจิตคนนั้นให้แทงตัวเอง อืม นั่นแหละ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มาพักอยู่ที่บ้านของ
อ่า
อ่า อีเซนปุ้ยเจ้าฉูนะคะ แล้วก็กำลังจะแบบว่าลงไปห้องลับเพื่อที่จะคุยกันว่าห้องลับที่ไม่ลับ <laughs> ที่ทุก
ใช่ <chuckles> ใช่ห้องลับที่ไม่ลับ
อ่าไม่ใช่ทุกคนที่หลานจ้านเคยมาเที่ยวแล้ว
อืม
รอบ รอบสองรอบ
ใช่เขาเรียกว่าห้องอะไรตำราต้องห้าม
ตำราต้องห้าม
ห้ามบอกใครนะว่ามาแล้ว
<laughs> ไอ้ห้ามบอกนี่แหละ
<chuckles> เออ
รู้กันหมด
เออ
นั่นแหละ ก็พยายามมาเหมือนกับมาหาทำนองใช่ไหม
อืม
ที่ว่าแบบ อ่า ทำนองที่จินกวางเหยาไปใช้หรือเปล่า ที่เขากำลังพยายาม่สืบอยู่ตอนเนี้ย
ใช เหมือนกับมันจะเป็นทำนองนี้ถ้าเอาไปใช้ควบคู่กับวิชาที่
ฉินซีอะไรสักอย่าง
ตะเออ
เออ กับตระกูลหลัน
มันจะทำแบบจิตใจทำร้ายจิตใจเนาะ
ทำร้าย ใช่ใช่ ก็มาดูว่า
อืม
อี พี ต่อไปเนี่ย จะเจอไหม
นั่นดิ
ทำนองที่หากันนะคะ ใช่ค่ะ ประมาณนี้ใน ใน อี พี สี่สิบสอง มีอะไรอีกไหมคะคุณยีน
เอ้ามันเจอเราไม่ใช่หรือเปล่า
เจอแล้วเหรอ เมื่อกี้เหมือนกับ เอ้ย เหมือนจะเจอใช่ไหม
ใช่เหมือนจะเจอเหมือนกำลังจะเจอเนี่ยอืม
อ่าอ่า เหมือนกำลังจะเจอกันนะคะ ว่าเป็น เป็นท่อนไหน
ใช่แล้วก็บอกว่าสุดท้ายเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมันเนี่ยจินกวางเหยาเล่นเล่นท่อนนี้แหละเล่นไปเล่นมาแบบทำให้ประมุขอะรู้สึกแบบเหมือนรู้สึกทำลายทีละน้อยไปสามเดือนนะแล้วก็ตัดจบไป
อืมสามเดือน ใช่ใช่
<chuckles> กำลังจะแบบ
คือเขาไม่ทำ ไม่ ไม่ ไม่ทำร้ายในครั้งเดียวแบบเขาค่อยๆเลี้ยงไข้ให้มันไม่
เนาะ
ไม่น่าสงสัย
อืมเหมือนก็ค่อยๆป่วยตายเองอะ
อืม ใช่ใช่ ประมาณนั้นนะคะ
อืม
โอเค ประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะเป็นกำลัง่ใจให้เราด้วยเนาะ
ใช อืม
โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
ครับผม เนาะเท่านี้ก็เป็นกำลังใจทำให้พวกเรามี
ใช
แรงในการทำคลิปต่อแล้วเนาะ
่ ใช่ค่ะ
หรือใครอยากสนับสนุนเพิ่มเติมก็จะมีปุ่มสมัครนะครับผม
อ่า ใช่ ตอนนี้เราสามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกได้แล้วนะคะ
สามารถ ใช่ก็จะมีอีโมจิให้เมนให้อะไรเนาะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีแล้วก็อาจจะได้สิทธิพิเศษในเรื่องหลายๆอย่างนะคะก็อาจจะมี่ได้ดูคลิปพิเศษก่อนใครอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
ใช ใช่
ก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนเราสองคนก็สามารถกดสมัครได้เลยนะคะ
ใช่
ใช่หรือถ้าใครไม่สะดวก
แล้วถ้าใครไม่
อืม
ใช่ก็ไม่เป็นไรครับผมสามารถดูคอนเทนต์
ค่ะ ได้เหมือนเดิม
เนี่ยแบบแบบนี้แหละปกติเหมือนเดิม
ใช่ ทุกสัปดาห์ได้เหมือนเดิม
ทุก อืมเหมือนเดิมปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ค่ะก็ แค่ทุกคนมาดูมาแบบมากดไลค์มาเมนก็ถือว่าเป็น่การ
ใช
support ที่ดีกับเราสองคนแล้วนะคะ
ใช่ ก็เป็น support ได้อย่างดีละ
ใช่ค่ะ
อืม
โอเคก็ใครที่อยากจะดูตัวเต็มๆนะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมเนาะข้างล่างเหมือนเดิมนะคะโอเคประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จบคลิปนี้อาจจะเจอเราในอีกคลิปหน้าด้วยชุดนี้
ใช่ ใช่ข้างล่าง ใช่ ชุดเดิมใช
<laughs> เพ่ราะว่าเขาจบเขาจบแบบไอ้นี่มากเลยเนาะ
เนาะ
ตัดจบแบบต้องต้องดูต่อนะคะ <laughs> โอเคเจอกัน อี พี หน้านะคะทุกคนขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ